อายุมากทำแล้วคุ้มไหมคำตอบก็คือยังคุ้มอยู่ครับ ส่วนใครยังไม่ได้ฟังรายละเอียดเรื่องของแผน AIA Elite Income Prestige Unit Link ไปฟังคลิปก่อนหน้าได้นะครับ จะได้เข้าใจ ส่วนรายละเอียดเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันครับ ผมขอยกตัวอย่างเพศหญิงอายุ 60 ปีนะครับ จ่ายเบี้ยประกันสั้นๆ 5 ปี ปีละ 2 ล้านบาท ซึ่งตารางนี้จำลองผลตอบแทนเฉลี่ยปีละ 5%นะครับ ซึ่งถือว่าน้อยมากๆเลยหากเทียบกับผลตอบแทนที่กองทุนนี้ทำไว้ได้ในอดีตนะครับ มาตลอดช่วง 12 ปีที่ผ่านมา แต่เนื่องจากคปภ.นะครับเขาขอความร่วมมือกับบริษัทประกันว่าไม่ให้นำเสนอให้ลูกค้าสูงเกินกว่าปีละ 5%นะครับทำให้ตัวอย่างสำเร็จรูปของบริษัทแผนนี้นะครับไม่สามารถแสดงตัวอย่างได้มากกว่า 5%ครับทีนี้ 5% ที่ได้จะแบ่งเงินเป็น 2 ส่วนนะครับ ส่วนที่ 1 ก็คือ 3% ไปซื้อคืนหน่วยลงทุนอัตโนมัติ และอีก 2% ก็จะนำกลับไปลงทุนต่อนะครับ จะเห็นได้ว่าตอนอายุ 98 ปี มูลค่ากองทุนจะอยู่ที่ประมาณ 13 ล้านกว่าบาทนะครับ เงินมากขึ้นจากเดิมต้นทุน 10 ล้านประมาณ 3 ล้านบาทครับ ซึ่งแผนประกันนี้ตั้งแต่ 3 เดือนแรกก็สามารถสร้างกระแสเงินสดได้ทันทีนะครับ และเมื่อประมาณการตั้งแต่อายุ 60 จนถึง 98 ปี กองทุนนี้ก็สร้างกระแสเงินสดให้เราตลอดกว่า 40 ปี จากการรับซื้อคืนหน่วยลงทุนอัตโนมัติ 3-4.5% ต่อปี เป็นจำนวนเงินทั้งสิ้น 8-12 ล้านบาทเลยทีเดียว หรือเฉลี่ยปีละประมาณ 3-5 แสนบาทครับ แต่ต้องบอกก่อนนะครับว่าช่วง 1-4 ปีแรกเนี่ยอาจจะไม่ได้สูงขนาดนี้นะครับ เพราะว่ามูลค่าเงินต้นที่เราลงทุนไปเนี่ยยังไม่ครบ 10 ล้านบาทครับ เพราะฉะนั้นสำหรับคำถามทำตอนอายุมากยังคุ้มอยู่ไหม ก็ตอบว่ายังคุ้มอยู่ครับ เพราะนี่คือผลตอบแทนเฉลี่ยแค่ 5% ต่อปีเท่านั้น ไม่ใช่ 8.8% ที่กองทุนนี้ทำได้ในอดีตที่ผ่านมาระยะเวลากว่า 12 ปีนะครับ แต่ต้องบอกก่อนนะครับว่าผลตอบแทนในอดีตไม่ได้การันตีผลตอบแทนในอนาคต เป็นแค่สถิติอ้างอิงย้อนหลังเพื่อตัดสินใจที่จะลงทุนเท่านั้นครับ แต่ผมอยากให้ทุกคนเปรียบเทียบอย่างนี้นะครับ กองทุนก็เหมือนกับผลการสอบวัดผลของเด็กนักเรียนในอดีตนะครับ นักเรียนที่เรียนเก่งเนี่ยผลการเรียนดีในอดีต ก็มีโอกาสที่ในอนาคตจะมีผลการเรียนที่ดีต่อเนื่อง แต่นักเรียนที่ผลการเรียนอาจจะลุ่มๆดอนๆหรืออาจจะไม่ค่อยดี อนาคตก็มีโอกาสที่ผลการเรียนจะออกมาได้ไม่ดีเหมือนเดิมซ้ำๆเช่นกัน เพราะฉะนั้นนะครับสิ่งที่น่าสนใจของกองทุนนี้ก็คือว่าผลตอบแทนในอดีตที่ดีต่อเนื่องและสม่ำเสมอ ส่วนรายละเอียดเป็นอย่างไร ก็กลับไปดูคลิปก่อนหน้าได้เลยนะครับ